แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นเธอก็เริ่มพูดแล้วปะว่าเหมือนเธอจะบอกว่าจะไป ทำ Work and Travel ที่อเมริกาตั้งแต่ตอนที่เจอกันตอนนั้นเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าอันนั้นมันเป็นแผนที่ แบบเราต้องสมัครล่วงหน้าก่อนไปอยู่แล้ว คือเราอะไปตอนจบปีสี่แต่เราอะเริ่มสมัครแบบเริ่มดูโครงการอะตั้งแต่ขึ้นปีสี่ก็เริ่มดูเอเจนซี่อะไรแบบนี้ไว้แล้วดูเอเจนซี่ดูเมืองที่จะไป
อืมอืม แล้วอะไรทำให้เธอรู้สึกว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากขนาดที่แบบว่าจะต้องคล่องจะต้องเรียนรู้เยอะขนาดนั้นเหรอ
อ่า ส่วนหนึ่งเรามองว่าแบบได้ภาษาก็เหมือนมีโอกาสในชีวิตเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย อืมมันจะไปสอดคล้องกับที่ที่เราสอนเราคำหนึ่งว่าแบบ ถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะผลลัพธ์มันก็จะเหมือน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ได้อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องทำให้มันไม่เหมือนเดิม เราก็เลยแบบ
อืม
เริ่มฝึกภาษามาจริงๆเริ่มตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ปะหรือว่าฝึกยังไงเหรอ
เรียนคือจุดเริ่มต้นก็คือ แม่ แม่เราก็คือบังคับให้ท่องศัพท์ทุกวันไม่เชิงบังคับก็คือ เมื่อก่อนสมัยเด็กๆมันจะมีสมุดแบบว่าเป็นสมุดคำศัพท์ใช่ไหมเขาก็คือให้เราท่องทุกวัน คำท่องไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นว่าเรามี คลังคำศัพท์อยู่ในหัว มากกว่าคนอื่น
ของเราจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าให้เรียนพิเศษภาษาอังกฤษตั้งแต่ป .3
อืมของเรา
อืม
เราไม่ได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเรามาเริ่มเรียนแบบมสามแล้วเรียนพิเศษนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเด็กๆเนี่ยเป็นห้องสอบ
ของเรา ของเราจะด้วยความที่เราเกิดบ้านนอกเลยแหละแล้วพอถึงป .3 แล้วอะท่อง ABC ยังไม่ได้ ของแกท่องได้ยัง
อืม ได้แล้วเพราะว่าเราอาจจะเป็นเพราะเราเรียนโรงเรียนคริสต์ด้วยซึ่งมันจะ ผ่านอังกฤษอะแน่นตั้งแต่แบบ อนุบาล
ใช่ของเรานี่ ก็เลยต้องไปเรียนพิเศษไงเพราะว่าตั้งแต่ปหนึ่งปสามอะด้วยความที่เราเรียนโรงเรียนวัดเว้ยแล้วโรงเรียนวัดอะเขาไม่สอนภาษาอังกฤษเลย อืม ABC ก็ไม่สอน
เราขอขัดเวลาแบบนึงนะ
อืม
Do you have done your lunch yet? Your lunch?
ฮัลโหล
ครับ
โอเคกลับมาแล้วพอดีเพื่อนเราอยู่ด้วยแล้วเราก็เลยถามเพื่อนว่าแบบเออกินข้าวกลางวันเสร็จแล้วเหรอ
อืมอืมอืม อ๋อ
ด้วยความที่รถเกิดเราก็เรียนที่ ต่างจังหวัดถูกไหมก็เลยทำให้แบบว่า ได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษช้า
ใช่
มาก
ใช่ช้ามาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่บอกเราเริ่ม ABC ตอนประถม
อืม
อืม
ของเรา
มันก็
คือเหมือนประมาณว่าเราถูกเปรียบเทียบนิดหน่อยอ่ะก็คือตอนแรกอะเราอยู่จังหวัดตราด จังหวัดตราดเนี่ย เออเราเรียนตั้งแต่ อนุบาลจนถึงประถม แล้วไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลย
อืม
อืมไม่ได้ท่องภาษาอังกฤษเลย แล้วด้วยความที่พ่อเราอะอยู่จังหวัดระยองเราต้องย้ายตัวเองอะมาอยู่ระยองเออก็คือแม่ย้ายมาอยู่กับพ่อที่ระยอง อืม แล้วขึ้นปสามแล้วเราก็เริ่มเห็นว่า เพื่อนข้างบ้านอะเขาอยู่โรงเรียนหรูหน่อยนึง อืม แล้วเขาได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็มาถามเราว่า ทำไมถึง ท่อง ABC ไม่ได้ประมาณว่าเขาทำการบ้านอยู่แล้วเราก็ไปนั่งดูว่าแบบภาษาอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะการบ้านอะไรอ่ะ เออ
เหมือนกันนะ
เออใช่แล้วเขาก็เลยรู้ไงว่าแบบเราอ่ะยังไม่ได้รู้ภาษาอะไรเลยแล้วก็ นั่นแหละอยู่ปสามแล้วไม่เคยท่อง ABC เลยไงก็เลยได้เรียนพิเศษตั้งแต่ตอนนั้น อืม
อุ๊ยก็ดีนะเหมือนพอแบบ ผู้ปกครองรู้ว่าแบบเออควรจะเรียนก็คือรีบส่งไป
ใช่ก็เลยได้เรียนพิเศษภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลย แต่ไม่ได้ถึงกับ ดีหรูหราอะไรขนาดนั้นนะ วินิต เออแต่ก็ไม่ได้ดีหรูหราอะไรขนาดนั้นได้เรียนภาษาอังกฤษเฉพาะ แต่จะเรียนตั้งแต่ตอนปสามถึงปหกอะอืม
อ๋อ
เพื่อแบบว่า
ก็เยอะนะ
ฮะ
ก็3 ปีเลยนะ
อืมอืมใช่เพื่อที่จะปูพื้นฐานไงให้เราได้พื้นฐานภาษาอังกฤษตามคนอื่นทันแค่นั้นเอง
ก็ยังถือว่าเริ่มไม่ช้า
เออเออ
อืม เพราะว่าของเราอันนี้อาจจะด้วยความที่โรงเรียนที่เราเรียนมันเป็น เอกชนแล้วก็เป็นโรงเรียนคริสต์มันก็เลยสอนตั้งแต่ อนุบาลหนึ่ง
อืมอืม
เลย สอนค่อนข้างเร็วใช่ใช่ แล้วก็เราก็เจอเพื่อนมัธยมที่ ประสบปัญหา คล้ายๆกับรถก็คือพอมัธยมเราย้ายมาเรียนโรงเรียนรัฐบาล แล้วก็มันก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มที่แบบว่า ไม่ได้เลยก็มีอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า พอมัธยม เรียนสอบอังกฤษมาเนี่ยทั้งห้องผ่านสี่คน แล้วเราก็ได้ top ช่วงมหนึ่งมสอง
เยส
มันก็เลยยิ่งชอบอืมเลยยิ่งชอบ
แล้วรู้ไหมว่าทำไมตัวเองถึงได้ top
สำโอ้โห สำหรับเราคือตอนนั้นเราก็แค่รู้สึกว่าเราแปลสิ่งที่ เขาถามในข้อสอบได้แค่นั้นแหละแล้วเราก็แค่ตอบไป
อ๋อ เพราะว่าเราถ้าเราเดาก็คงจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเพราะว่าเรารู้คำศัพท์เยอะป่ะฝึกคำศัพท์มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับคือ ถามคำถามในข้อสอบมาเนี่ยก็คือแปลออกแปลเป็นไทยออกในหัวว่าเขาถามอะไร ก็เลยตอบได้แค่นั้น
อืม แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็จริงจังกับเกี่ยวกับเรื่องภาษาอย่างเดียวเลยป่ะหรือว่าเรียนด้านภาษามาเลยป่ะ
ก็ไม่เชิงทางด้านภาษานะมปลายเราเรียนศิลป์คำนวณก็คือก็อะก็ค่อนข้าง ตอนหนักไปทางภาษาอังกฤษ แล้วก็แต่ว่าพอมหาลัยอะก็ไม่ค่อยได้เรียนละภามหาลัยเราไม่ได้เรียน เอกเกี่ยวกับภาษาเราเรียนเอกเกี่ยวกับอารมณ์ การจัดการอะไรแบบเนี้ยมากกว่าไม่เกี่ยวกับภาษาเลย ก็คือได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษแบบในมหาลัยที่แบบเป็นวิชาบังคับ
อืม
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบเป็นวิชาเฉพาะอันนี้ไม่ได้เรียนเลย อ๋อ
อืมอืมอืม
มาได้ใกล้ก็คือตอนไป work เลย ประมาณ
อืม